พอเราตายนะครับมันก็จะเปลี่ยนตัวละครให้กับเรานะครับก็จะเป็นตัวละครใหม่นะเห็นไหมอันนี้ก็คือตัวละครตัวนี้ผมไม่ได้อัปเกรดนะครับมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วมันตี80เองเนาะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ Over Top Up จัดโปรโมชั่นสำหรับเกม ninokuni Cross World ครับในราคาแพ็กราคาโปรครับจะเป็นช่องสีแดงครับผมแต่ก็จำนวนไดอาที่เราจะได้ครับดีกว่าที่เราจะไปเติมเองถูกปลอดภัยสะดวกครับติดต่อที่ LINE หรือว่า Facebook ครับมีลิงก์ที่ใต้คลิปกดกันเข้าไปได้เลยครับผม
กับเกมที่มีชื่อว่า HeroBlaze Three Kingdoms ครับผมเป็นเกมแนวเชิงการ์ตูนสามก๊กนั่นเองนะเดี๋ยววันนี้เป็นเกมที่น่าสนใจยังไงนะครับเป็นเกมประเภทไหนเป็นเกมใหม่หรือเป็นเกมเก่าที่นำมา reboot ใหม่ครับมาเรามาดูรายละเอียดกันครับผมเริ่มแรกเลยครับผมจะพาเพื่อนไปดูในหน้าเว็บไซต์ครับซึ่งหน้าเว็บไซต์นะครับก็เป็นประมาณนี้ผมจะทิ้งลิงก์ทุกอย่างไว้ใต้คลิปครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็น contact ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเกมที่สามารถให้เพื่อนๆเข้าไปเล่นเกมและสร้างรายได้ได้ครับผมวิธีการสร้างรายได้มาเรามาดูกันครับ ซึ่งเกมนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นเกมเก่านะครับที่นำมาเล่าใหม่และเปิดเซิร์ฟเวอร์เพิ่มนะครับผมซึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดเพิ่มนั้นก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ NFT นั่นเองครับและ ไม่กี่วันนี้เองครับที่ทำการเปิดให้บริการโดยการเปิดตัวนะครับที่เกาหลีซึ่งเป็นเกมของเกาหลีนั่นเองครับและเปิดเซิร์ฟเอเชียให้ทุกคนเล่นนั่นเองครับและวันนี้ผมจะทำการรีวิวให้กับเพื่อนดูว่าการสร้างหารายได้ทุกอย่างมันมาจากไหนครับเรามาดูหน้าแรกกันก่อนแล้วกันครับอัตราการแลกเปลี่ยนทุกอย่างณปัจจุบันครับจะมีการใช้แร่นะครับที่มีชื่อว่า Modon Stone ซึ่ง Modon Stone ก็ได้จากเกมครับและ swap ออกมาเป็น Modon 2นะครับก็คือ Modon 2 โทเค็นตรงนี้นะครับซึ่งเป็นเหรียญ stable หลักหรือเหรียญหลักของเกมที่เราจะนำไปเทรดขายเพื่อออกเป็นเงินจริงนั่นเองครับ และทีนี้อันนี้ก็คือ 9.499 ตรงนี้ก็คือหิน stone ต่อ1โทเค็นก็คือโทเค็นตรงนี้นะครับเราต้องใช้ 9.499 Modon Stone นะครับต่อ1โทเค็นนี่เองนะที่จะทำการ swap หรือแลกเปลี่ยนเหรียญจากเกมแล้วนำมาไปเรามาดูหน้านี้ครับหลังจากที่ทุกอย่างที่เรา เข้าไปเล่นเกมอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเราได้ตัว แร่นะครับที่เราได้จากเกมเนี่ยแร่ตัวนี้ครับก็คือ Modon Stone ตรงนี้นะนี่ก็คือสัญลักษณ์แบบนี้ครับมันจะเป็นหน้า Exchange เวลาเราที่จะ swap เหรียญนะครับ swap แร่ออกมาเป็นเหรียญเนี่ยต้อง swap ในเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าตั้งแต่เข้าเกมมันเป็นเกมมือถือนะครับผมเป็นเกมมือถือแล้ว swap เกมตรงเข้ามาหน้าตรงนี้มันต้องทำยังไงบ้างนะครับนี่นะก็คือหน้านี้นะครับนี่นะ Modon Stone นะครับแล้วเอา Modon 2 ตรงนี้ครับเชื่อมต่อโดยการใช้ MetaMask นั่นเองเพื่อนๆต้องมี MetaMask นะครับ ใครที่ยังไม่ไปสมัครนะก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับผมแนะนำว่าให้ไปสมัครที่ เว็บไซต์ก็ได้ หรือถ้าเราอยากจะสะดวกไปสมัครที่มือถือก็ได้ครับผมแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ อันนี้นะครับเราก็ไป add เหรียญตรงนี้ครับให้เรียบร้อย ถ้าเราต้องการที่จะเทรดขายนะ เอาไปเทรดขายที่ไหนก็ได้ครับ ใน Pancake Swap ต่างๆ อะไรก็ได้ง่ายมากๆนะครับ contract หามาได้จากไหนนะครับ ก่อนที่เราจะ add เหรียญนี้วิธี add เหรียญนี้เข้า MetaMask ครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ อันนี้คือราคาของเหรียญ Modon 2 โทเค็นนั่นเองครับนี่นะ ราคาณปัจจุบันครับ 1 เหรียญต่อ 0.29 ดอลลาร์นั่นเองครับนี่นะ อันนี้ก็คือราคาทำไมถึงเห็นกราฟแบบนี้ก็คือเกมเพิ่งเปิดตัวและเปิดราคาเหรียญนี่เองครับ นี่เราก็อยากเข้าต้นน้ำก็รีบเข้านะครับผมยังทันนะ <laughs> ยังทันครับ ซึ่งเป็นเกมที่เล่นเพลินๆ ไม่ได้แบบว่าซีเรียสไม่ต้องแบบว่าเติมอะไรมากมายเยอะแยะขนาดนั้นครับ สายฟรีเล่นได้100%ครับผมและได้ตังค์ด้วย ทีนี้เรามาดูตรงนี้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับก๊อปโทเค็นตรงนี้ครับผมนี่มันจะมี contract ครับนี่เห็นไหม contract BSC contract ครับให้เรา copy ตรงนี้ และจากนั้นครับเราก็ไปเข้า MetaMask ให้เรียบร้อยนะครับ พอเข้ามา MetaMask เรียบร้อยครับ ให้เพื่อนกดตรงนี้ครับ import token ครับผม และกดวางครับพอเราวางนะครับ มันก็จะเป็นชื่อของตัวเหรียญนะครับผมนี่นะ แล้วเราก็กด add token ตรงนี้ครับ นี่มันก็จะเป็นเหรียญตรงนี้ครับ Modon 2 นั่นเองโอเคนี่คือหน้าเกมจากมือถือนะครับ อันนี้ก็ผมก็เล่นผ่านมือถือนะ ไม่ได้เล่นแบบว่าผ่านในโปรแกรมจำลองนะครับ เราค่อยว่ากันในเรื่องของโปรแกรมจำลองเนาะ อันนี้ก็คือในมือถือแล้วกันนะครับผม โอเค พอเราเข้ามาหน้านี้ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละหน้าตา เรามาเริ่มแรกกันก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มแรกเนี่ยสายฟรีทุกอย่างนะครับ เขาก็จะให้ตัวละครของเรามา และให้เราไปสุ่มหาตัวละครจากไหนครับ โดยการทำภารกิจหรือ mission เองครับ mission ต่างๆเนี่ยจะมีตั๋วนะครับ ก็คือกุญแจตรงนี้แหละ gold key นะครับ ก็จะมีกุญแจแบบ กุญแจเงินนะครับ กุญแจทองให้เรานะครับ แล้วเราเอาไปทำอะไรครับผมนี่นะ เอาไปทำอะไรก็คือให้เราเข้ามาที่ตรงคำว่า summon ครับ พอ summon เนี่ยมันจะมีการสุ่มนะครับ นี่ก็จะเป็นกุญแจแบบธรรมดานะครับ กุญแจธรรมดาเนี่ยเขาให้เรากดฟรีได้นะครับ นี่มันก็จะได้ของต่างๆมากมายครับ อันนี้ก็คือหินตีบวกมีทองด้วยนะครับ แต่กุญแจสีทองครับสำคัญนะ ถ้าเราได้นะครับ เก็บรวบรวมให้ได้เยอะๆนะครับ แล้วก็เอามากดสุ่มหาของสำคัญครับผมนี้ มันก็จะได้ตัวละครด้วยครับ นี่อันนี้ก็คือตัวละครนะครับ ตัวละครนี่บอกเลยว่าสำคัญมากๆนะครับ อัตรา rate ก็ไปเช็คดูกันได้นะครับ ว่าอีนี่สูงสุดก็คือ 7 ดาว 7 ดาวเนี่ยมีตัวไหนบ้างอะไรยังไงบ้างอัตรา rate ยังไงนะครับนี่ 6 ดาวนะ ก็ประมาณนี้แหละครับ ผมจะไม่พูดเยอะในส่วนนี้นะพอเราได้ตัวละครอะไรเรียบร้อยแล้วครับผมมีระบบอะไรบ้าง ผมจะพูดตั้งแต่นี้นะ เราสังเกตตรงนี้นะครับ 3 ชั้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ชั้นแรกเนี่ยก็จะเป็นโหมดนะครับโหมดแรกเลยนะผมเข้าโหมดแรกให้เพื่อนดูครับโหมดแรกเนี่ยก็จะเป็นการผ่านด่าน ให้เราไล่ด่านมาเรื่อยๆครับผมเพื่อ อะไรครับ เก็บทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นหินตีบวกอาวุธนะครับ ของครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นฮีโร่นะครับฮีโร่1ดาวเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับ อย่าไปกดใช้เล่นนะ ก็สำคัญอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูครับ อันนี้ก็คือโหมด Adventure ก็คือการผจญภัยนั่นเอง ผจญภัยไปแต่ละด่านนะครับ เพื่อเก็บของพอเราเก็บของมาแล้วครับ เราเข้ามาตรง General ครับ มันจะมีตัวละครของเรามากมาย แล้วถ้าเราสุ่มได้ตัวดีๆนะครับ นี่อย่างเช่นของผมนะสุ่มได้ 6 ดาว 5 ดาวอะไรแบบนี้ครับ เราก็ทำการกดคลิกตรงนี้ครับ มันก็จะทำการอัพเลเวลให้กับตัวละครครับ นี่กดมาเลย พอเราอัพเลเวลครับ เราก็โยนเข้าไปเลย เรามีคัมภีร์อะไรบ้างเนี่ย เราก็auto click อย่างนี้ครับ พอเรากดอัพเวลครับ ตัวละครของเราก็จะเก่งทำไมถึงแนะนำว่า ของทุกอย่างมันสำคัญมากๆครับ เราเข้าไปดูกระเป๋าของเราได้นะครับผม กระเป๋าของเราเนี่ยมีมากมาย อันนี้ได้จาก quest ทั้งนั้นเลยครับผม และอันนี้ก็คือสายฟรีนะทำ quest ทุกอย่างแล้วก็เอามาอัพตัวละคร ต้องบอกก่อนเลยว่าเราได้ 1 ดาว 2 ดาวนี่สำคัญหมดครับ เอาไปทำอะไร 1 ดาว 2 ดาวก็คือเราเข้ามาตรงนี้ครับ มันจะมีโหมดคำว่า General ตรงนี้เลยนะ นี่ ให้เราทำการผสมครับ ผมจะลองผสมให้เพื่อนๆดู แต่ตังค์ไม่พอผมจะผสม 3 ดาวแล้วกัน ให้เพื่อนกดที่ 3 ดาวครับ พอเราอยากได้ 4 ดาวเนี่ยเราเอา 3 ดาวครับ 4 ตัวมาผสม เราจะเสียทองประมาณ 50,000เราก็จะได้ฮีโร่4ดาวมาครับ แล้วทีนี้ถ้าเราอยากได้ดาวที่สูงๆเราก็เอา 4 ดาวครับ ผสม5ตัวเราก็จะได้ 5 ดาว แล้วเราเอา 5 ดาวผสมมาเราก็จะได้ 6 ดาว 7 ดาว สูงสุดคือ 7 ดาวครับ ตัวละครที่เก่งสุด อันนี้พูดถึงเรื่องตัวละครนะครับ ในโหมดการผสมตัวละครนะ และทีนี้เรามาดูอีกโหมดหนึ่งครับ โหมดนี้ก็คือเป็นโหมดลง dungeon ประจำวันนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็น 1 ก็คือ Supply Depot ก็คือการหาของก็คือทองนั่นเองครับนี่นะแต่ละด่านมันก็จะมีทองครับให้เราไล่ไปแต่ละ stage ครับ 1 วันนะครับเราสามารถเนี่ยทำได้ 3 ครั้งนะครับต่อวันนะเห็นไหมจุด1/3นะครับตรงนี้นะโอเคนะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันครับการหาสมุดนี้เอาไว้ทำอะไรครับมันคือสมุดอัพ EXP ตัวละครนั่นเองครับสำคัญมากๆตัวนี้นะก็เพื่อนๆมาไล่ทำนะครับสายฟรีถ้าใครขยันนี่บอกเลยว่าทำเหรียญได้ง่ายๆเลยครับผมโอเคแล้วทีนี้เรามาดูอีกอันนี้ก็คือการหาหินนะครับหิน stone upgrade ก็คือเอาไว้ตีบวกชุดอุปกรณ์นั่นเองครับ แต่ละอย่างนะครับผมยังไม่ปลดล็อกเพราะว่ามันต้องใช้เลเวลในการปลดล็อกเนาะโอเคเรามาดูโหมดต่อไปครับอันนี้ก็คือ Research Research เนี่ยก็คือการเหมือนการอัพ rune ครับก็คือจะมี rune การต่อสู้ให้กับเราหลากหลายประเภทนะครับเราก็มากดอัพได้โดยการใช้นี่ครับผมของพวกนี้เราได้จากการทำ quest อยู่แล้วครับเก็บสะสมให้เยอะๆครับและเราก็มาอัพเวลครับผมนี่นะ select เรียบร้อยปุ๊บนี่เลือกเรียบร้อยครับมันก็จะทำการอัปเกรดและตัวละครของเราก็จะเก่งขึ้นตามสายตัวละครที่เราใช้เป็นตัวหลักในการต่อสู้ครับเดี๋ยวเราค่อยพูดกันนะผมขอพูดในส่วนของโหมดดีกว่านะครับเรามาดูการทำเงินครับสิ่งที่ผมพูดออกมาทั้งหมดเนี่ย มันคือการหาของให้ตัวละครเพื่อให้ตัวละครของเราเก่ง เพราะอะไรครับเราต้องใช้ตัวละครของเราไปหาแร่ Moonstone มีความสำคัญก็เพราะเราต้องทำตัวละครของเราครับ นี่เรามาดูครับ โหมดแรกครับ Infinity Run Infinity Run ก็คือการไต่นะครับผม เหมือนถ้าเพื่อนๆเคยเล่น Cookie Run นะผมจะพาเพื่อนไปเล่นละกันนะครับผม ถ้าเพื่อนๆเคยเล่น Cookie Run นะครับ มันคือการไต่ทัวร์ season นั่นเองครับ นี่ ถ้าเราไต่ทัวร์ season นะครับ มันก็จะบอกอันดับเห็นไหมอันนี้ก็คืออันดับของผมนะครับ 6,348 ยิ่งเราทำตัวนะครับ ยิ่งเราทำตัวทำเลเวลตัวเองเนี่ยให้เก่งฮีโร่ของเราก็จะผ่านด่าน อันนี้เราจะไม่ได้แบบไปต่อสู้กับคนอื่นนะครับ ในโหมดนี้มันจะเป็นการแบบผ่านด่านไปเรื่อยๆ ว่าเราจะไปถึงด่านไหนที่สูงที่สุด แล้วเขาก็จะเอาด่านนะครับ เป็นตัวชี้วัดว่า เอ๊ะเรามาถึงนี่คะแนนอันดับของเราอยู่ประมาณนี้ และรางวัลนะครับ ranking reward สิ่งที่เราจะได้นะครับ นี่เรามาดูเลยครับ นี่แหละสิ่งที่เราจะทำเงินก็คือ เจ้าตัวเหรียญ Moonstone ตรงนี้ครับผมอันดับ1 6,300ครับ นี่ขั้นต่ำในการถอนก็คือ 500 stone นะครับ 500 Moonstone นะ ขั้นต่ำในการถอน 1 ครั้งนะครับ ถ้าเราติด1 1,000 ถึง 1,500เนี่ยเราได้อยู่แล้วนะครับ 315ผมจะอธิบายทุกโหมดละกันนะครับผมพอผมอธิบายทุกโหมดเนี่ย ผมจะเล่นให้เพื่อนๆดูสักโหมดนะครับ เพื่อที่จะแบบว่าเพื่อนๆจะได้เห็นตัวเกมว่าเอ๊ะมันเล่นยังไงเนาะผมว่ามันไม่ยากหรอกครับ มันเป็นเกมเล่นแบบเพลินๆแค่เราต้องขยันหาของมาอัพตัวละครของเรานั่นเองครับอ่ะ มาโหมดต่อไปครับในการทำเงินนะ ก็คือเจ้าโหมดนี้ครับ โหมดนี้ก็คือเราต้องเลเวล10 เราถึงจะปลดล็อก โหมดนี้มันคือการเดินทางก็เหมือนกับว่าการผจญภัยแล้วเราก็จะ earn แร่ Moonstone ได้นั่นเองครับ แต่เราต้องเลเวล10 ก่อนนะ อันนี้ให้เพื่อนๆไปศึกษาที่ Whitepaper ก็ได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เพราะว่า Whitepaper เนี่ยจะมีบอกรายละเอียดโหมดนี้ด้วยนะครับ และโหมดต่อมาก็คือ Duel Duel ก็มีนะครับ Duel เนี่ยก็จะสามารถ earn แร่ตัวนี้ได้เหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งครับ ณ ปัจจุบันก็คือมีโปรโมชั่นหรืออีเวนต์นะครับในการหาแร่ Moonstone ซึ่งมันคูณ 3 เพื่อนๆจะเห็นไหม เป็นอีเวนต์นะครับ ณ ปัจจุบันถ้าเราเล่นแล้วเราได้แร่ของ Moonstone เนี่ยเราจะได้คูณ 3 หมดนะครับ อย่างเช่น ผมจะเข้าในโหมดนี้ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ นี่อย่างเช่นรางวัล reward ครับ เราก็จะได้ boost คูณ 3 ด้วย นี่แหละนะครับผม ณ ช่วงนี้นะ มันก็จะเป็นโปรโมชั่น และก็มี arena นะครับ ถ้าใครแบบว่าทำตัวเก่งๆนะครับ ก็ไปลง arena ได้ แต่ arena ต้องเลเวล 15 นะ อันนี้เป็นช่องทางในการหาแร่ Moonstone ครับ ที่เราจะนำไป แลกเปลี่ยนเหรียญนะครับผมมองว่าสายฟรีทำได้ครับผมเพราะผมมองว่าช่วงแรกนะครับถ้าเราเข้าก่อนเราทำตัวก่อนเนี่ยมันก็จะสามารถอย่างน้อยๆเนี่ยผมมองว่าติดอันดับแน่นอนนะครับแค่ผมเล่นไม่กี่ชั่วโมงนะแค่ประมาณ30นาทีนะครับผมก็เริ่มที่จะเข้าทางเพราะว่าเกมมันเล่นง่ายนะมันไม่ได้แบบเล่นยากแค่แบบว่าเราต้องมีความขยันนะครับมีความขยันลงด่านแล้วก็หาของมาทำตัวซะมากกว่าโอเคผมพูด วิธีการทำเงินให้เพื่อนดูหมดแล้วนะสมมุติว่าเพื่อนๆนะครับเล่นในมือถือถ้าเราได้เหรียญมาแล้วนะเราไปทำอะไร ให้เพื่อนๆกดตรงนี้ก็ได้ครับอีเวนต์ เพราะว่าตอนนี้อีเวนต์มากมายเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นการอะไรมากมายครับเพื่อนๆสามารถมาดูได้นะอีเวนต์เนี่ยเยอะมากครับให้เรากดตรงนี้ก็ได้ครับ Modon Exchange ครับผมเราเข้าไปเขาก็จะเด้งเข้าเว็บไซต์เลยครับมันก็จะมีเว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นเว็บไซต์แรกที่ผมพาเพื่อนๆไปดูนั่นเองครับให้เพื่อนกด Connect บัญชีของเพื่อนๆให้เรียบร้อยนะครับล็อกอินด้วยอะไรเขาก็จะแสดงให้เพื่อนๆเห็นว่านะครับนี่เราอยู่เซิร์ฟเวอร์อะไรนะครับนี่นะมันก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เรานะครับว่าเราเล่นในเซิร์ฟเวอร์ไหนเอเชียหนึ่งก็จะเป็นชื่อของเราเลยเห็นไหม พอเราจะ swap นะครับเหรียญ Modon Stone นะมาเป็น Modon 2นะครับเราก็กด max หรือใส่จำนวนก็ได้ครับผมแล้วก็ connect MetaMask นะอย่าลืมนะครับ connect MetaMask ถ้าผมกดอย่างนี้นะเขาก็จะเด้งไป connect MetaMask โอเคนะเพื่อนๆพอจะเข้าใจนะครับการหา วิธีการ swap เหรียญเนาะง่ายๆนะครับทำการอัพเวลหรืออัปเกรดตัวละครของเรานะครับเราก็จัดยัดเข้าไปในทีมซึ่งทีมหนึ่งก็มีอยู่ได้3คนนะครับนี่นะ3ตัวละครนะครับปุ๊บปุ๊บตัวที่เก่งที่สุดแหละนะครับอันนี้ก็จะเป็นโชว์ CP นะครับตรงนี้นะก็จะโชว์ CP ของเราอันนี้ก็ตัวละครเลือกได้นะครับนี่การเข้าก็จะเสียเพชรตรงนี้นะครับเพชรตรงนี้นะนี่ที่เราหาได้จาก quest ต่างๆนะครับหรือแบบว่าถ้าเป็นสายเติมเนี่ยเขาเติมมาเยอะนะเขาก็เข้าแบบรัวๆได้นะครับ มันก็จะมีไปเรื่อยๆนะจนกว่าเราจะไปถึงด่านที่ไหนที่เราไปไม่ไหวเลยครับมันก็จะอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะเก็บเป็น record หรือคะแนนนะครับเพื่อไปชิงนะนี่เห็นไหมเห็นไหมเราสามารถใช้ท่าไม้ตายได้นะครับนี่นี่เห็นไหม ตรงดาวนะครับรูปดาวนี่เห็นไหมท่าไม้ตายของเราโอ้โหโคตร <laughs> ปืนกลนะครับปืนกล นี่อุ้ยอู้ เห็นไหมเห็นไหมซึ่งมันเริ่มหนาแล้วนะครับพอเราขึ้นไปด่านสูงๆเนี่ยมันก็เริ่มหนาใช่ไหม เราจะเห็นข้างบนนะครับมันก็จะมี best score นะตรงนี้นะครับข้างบนเนาะข้างบนซ้ายมือนะครับก็จะมี best score บอกเราว่าตอนนี้ best score ของเราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเคอุ้ยเริ่มหนาแล้วครับเริ่มหนาแล้ว เอาเลยว่าเอาเลยว่าพยายามหลบพวกกระสุนด้วยนะครับพวกธนูเนี่ยมันทำให้เลือดเราแบบตกได้นะครับ อันนี้ก็คือเราต้องตีป้อมนะครับ ตีป้อมหน้าประตูให้แตกนะอุ้ยหลบระเบิดครับหลบระเบิด ผมว่าวิธีที่ดีก็คือเรา เราเก็บท่าไม่ตายไว้นะครับคูณ2แล้วเราต้องใช้แล้วพุ่ม attack นี่รัวๆครับจังหวะนี้ เราจะเห็นเลือดข้างบนนะครับอันนี้ก็คือเลือดบอสนะ คือมันไม่ใช่เลือดบอสนะครับมันเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเลือดประตูเมืองซะมากกว่านะครับนี่ก็คือเลือดประตูอุ้ยผมหลบ ระเบิดไม่ได้ครับ แรงมาก พอเราตายนะครับมันก็จะเปลี่ยนตัวละครให้กับเรานะครับก็จะเป็นตัวละครใหม่นะเห็นไหมอันนี้ก็คือตัวละครตัวนี้ผมไม่ได้อัปเกรดนะครับมันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วมันตี80เองเนาะ ฮึบ ฮึบ อุ้ยแตก เดี๋ยวเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ น่าจะแตกนะปุ้ม นี่ตัวโหด <laughs> damage แรงนะครับ เอาให้แตกแล้วกันป้อมนี้ โอเค พอแตกเราก็จะไปที่ด่านต่อไปนะครับก็จะเก็บแต้มหรือ record นะครับคะแนนไปเรื่อยๆอุ้ยนี่บอสแข่งนะ อุ้ยไพ่โอ้โหไพ่แรง ก็ record เราได้แค่นี้นะครับต่ำกว่าเดิมนะ งั้นก็แสดงว่าเราต้องไปอัปเกรดตัวละครให้เก่งกว่านี้นะครับ โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับวิธีการเล่นเกมนี้เพื่อการสร้างรายได้ไม่มีอะไรซับซ้อนอะไรมากนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถมาทำเล่นได้นะครับเพราะว่าของแจกเนี่ยผมมองว่าเหมาะสำหรับสายฟรีมากครับของที่แจกออกมาเนี่ย support ให้สายฟรีสามารถสร้างตัวละครได้ไม่ว่าจะเป็นการสุ่มครับการสุ่ม มันจะมีตั๋วสุ่มนะครับก็คือกุญแจทองนี้ให้เราสามารถสุ่มหาตัวละคร5ดาวเนี่ยคือได้ง่ายมากนะครับเห็นไหมมันก็จะมี5ดาวนะครับแล้วก็เก็บ5ดาวแล้วก็ไปผสมรวมกันก็จะได้6ดาวนะครับตัวเราก็จะเก่งขึ้นเนี่ยเวลาเราได้6ดาวมาเราก็อัปเกรดได้นะครับ เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของอาวุธนะครับมันก็จะมีการ craft ด้วยนะผมลืมพาเพื่อนไปดูวิธีการ craft นะครับนี่ตรง blacksmith นะครับก็คือการ craft นะอันนี้ก็คือโหมดการ craft ครับเราก็จะหาอาวุธนะครับจากการลงดันนี่แหละไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็จะมา craft นะครับ craft ในส่วนของอาวุธพวกดาบนะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูดาบก็ได้นะครับดาบเนี่ยนะนี่ก็คือดาบแล้วเราก็มีการตีบวกด้วยนะครับนี่มีการอัปเกรดนี่ดาบด้วยนะครับการอัปเกรดเนี่ย ก็จะมีหินบวกอัปเกรดให้เราด้วยนะครับเราก็ไปหาจากการลงด่านลงดันนะครับเห็นไหมมันก็จะบวกค่า status ให้เราตัวละครของเรามันก็จะแรงนะครับแล้วก็เก่งขึ้นวิธีการอัปเกรดก็พยายามลงดันหาสมุดมาเรื่อยๆนะครับนี่เราก็อัพเวลให้ตัวละครของเราเก่งนะครับ โอเค เพื่อที่จะแบบว่าให้เพื่อนแบบ จะเล่นดีไหมอะไรแบบนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูอันดับหนึ่งณปัจจุบันนะครับอันดับหนึ่งเนี่ยเลเวล20อยู่นะก็เหมือนกับว่าเกมเนี่ยเปิดได้ประมาณ2วันนะครับเขาก็ไต่แค่ได้เลเวล20นะดูนะโอ้โหนี่คือเติมนะครับอันนี้คือสายเติมเยอะมากก็คือตอนนี้เลเวลอยู่ที่83ดูดาวนะครับตันกันหมดแล้ว <laughs> CP นะครับ140,000นะ แรงมากๆนะครับแล้วมองย้อนกลับมาที่เรานะครับเพิ่งเล่นได้1ชั่วโมงนะ CP แค่หนึ่งอันนี้ไม่ใช่ CP นะครับมันคือ point ในการผ่านด่านนะครับ point ในการผ่านด่านของเราแค่ 10,000 เองนะครับได้แค่9 wave นะ <laughs> ถ้าเราดูแบบว่าอันดับหนึ่งนะครับ ถ้าแบบว่าอันดับหนึ่งนะครับตอนนี้ก็คือ wave ไปอยู่ที่104 wave นะครับก็คือไปที่104ด่านนั่นเองนะโอ้ดูของนะครับบวก5ของพื้นหลังสีแดงนะครับคือโคตรแรงมาก โอเคก็มีประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือระบบของเกมนะครับสำหรับเกมนี้ผมมองว่าสายฟรีน่าเล่นมากนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องซีเรียสอะไรมากครับเล่นแบบเพลินๆนะครับฝึกสมาธิก็ได้หรือเป็นเกมสำหรับครอบครัวนะครับให้เล่นหรือให้เด็กนะครับให้เด็กให้น้องหรือคนที่มีลูกมีหลานนะครับก็ให้เล่นได้นะ เป็นแบบเกมธรรมดานะครับเป็นเกมแบบเรื่อยๆเล่นแบบเพลินๆนะครับได้นะอันนี้ก็เอาไว้แข่งกันก็ได้นะครับโอเคนะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับในการหาหรือค้นหาเกม NFT ใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับและก็เป็นเกมที่เหมาะกับสายฟรีด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจด้วยครับผม